กันเลยแม่ตอนนั้นเนาะ
เอาสวัสดีครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเอาก่อนก็มาเปิดเลยเด้ครับยอดเงินโอนขึ้นไหนก็โอนไปแม่นบ่ครับนะ เออตัวเองก็ได้คุยกับเจ้าของเงินเราก็ได้คุยเอาแบบนี้เด้อครับ เด้อ เดี๋ยวเจ้าของเงินเขาจะว่าเราไงครับ พี่น้อง FC เราก็ออกมาเคลียร์นะ มันบ่ได้เด้อ
ค่อยนี่ชัดเจนที่สุดค่อยโปร่งใสที่สุด
มันไม่ได้นะ ผมว่านะต้องคุยกับเจ้าของเงินเขานะ
เออ
ผม
สิมาลดสเปคแล้วอัน
เออจะมาลดสเปคเดี๋ยวเขาจะว่าผมนะบัดนี้มันบ่ได้เด้อต้องคุยกับเจ้าของเงิน และกับ อันแล้วก็ผมก็โทรหาเจ้าของเงินใช่ไหมโทรหาเจ้าของเงินแล้วก็โทรหาพี่เขาด้วยทีนี้
โทรหาเลย ไม่คุยกันเลย
เออแม่นบ่
อยู่หลังบ้านนี่เลย
เออสงสัยจะอยู่ตรงนั้นแหละนะ
ทำเขาทำเมียเขาทำกับข้าวอยู่
เออก็คุยกันเนาะแม่นบ่เนาะ
ตรงนี้แหละ คุยกันเลยจ้า
อืมก็คุยกันเลยนะ
เปิดลำโพงเลยน่ะนะ
เออคุยกันนะเพิ่นว่าผมสิบ่เต็ม
บัดนี้ก็เอาเบอร์เขาเจ้าให้เลย
เออก็คุยกันแล้วครับบัดนี้นะครับ พี่น้อง FC <laughs> ไอ้ก็ว่าจังไดอีกบัดนี้ นะ เออ ว่าเงินมันมายอดนี้ยอดนี้ใช่ไหมล่ะ
สวัสดีพี่หนูนาค่ะ
นะ ก็เป็นแบบนี้แหละครับ พี่น้อง FC นะ ยามเขาออกมาเคลียร์ไม่เคลียร์ไงครับนะ เออ ผมก็ชี้แจงในประเด็นเรื่องของผมบัดนี้จะมาเว้า350,000 375,000 375,000อีกนึงโต นะครับ พี่น้อง FC ผมก็ช่วยหมาแล้วเนาะ
เขาพูดว่าเขาไม่เคยขอเงินจากแม่
<laughs> เออ
FC เขาเลยอ้างว่ามีแม่ FC คนหนึ่งเคยโอนให้ที่อยู่กกอกนี่แหละ ประเด็นที่ช่างตั้มกำลังพูดนี่แหละ
อืมผมก็มาเคลียร์เรื่องของผมแน่นี่ เออ
ไม่เคยขอ แล้วทีเนี้ย ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้น่ะ รู้สึกว่าจะติดต่อมาแล้วทีเนี้ยคุย เราก็ได้ไปถามตัวเขาก่อน ว่ารับไหม
อืม อืม
นะ มีคนจะสร้างบ้านให้นี่เขาให้งบมาจะรับไหมเขาก็บอกว่ารับเขาไม่ได้ปฏิเสธค่ะ
อืม เขาก็บ่ได้ว่าได้ครับโอ้ประปานถึงเลขเขาก็ว่านี่เนาะ
เขาไม่ได้ปฏิเสธค่ะถ้าไม่
เขาก็ว่าเอาแล้วครับพี่น้อง FC เนาะ
ถ้า
อืม
ไม่รับทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกคะ
ครับผม
ทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็เลยโอนเข้าบัญชีหนูมา โดยการตกลงกันเอาแบบนี้นะ
เพราะว่า อืม
สเปคนี้นะ ในราคานี้คือบ้านเนี่ยหรูหราหมาเห่ามากค่ะ ในราคา 350,000
อืม แต่
ทีนี้พอได้เงินเข้าบัญชีปุ๊บเห็นแล้วว่าเงินเข้าบัญชีแล้ว ขอลดสเปค
อืม
โดยการที่จะไม่เอาตามสเปคที่ตามราคา 350,000 เงินส่วนต่างขอไปเอาขอไปใช้
อืม เพิ่น
เราก็เลยบอกว่าให้คุยกับผู้ใหญ่ใจดี
คุยกับเจ้าของเงินเขาเด้อยังบ่ได้ปัญหาเด้อว่ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจ เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีอ่ะจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนอมเงิน
อืม นั่น
สเปคบ้านทำไมลด
ครับ เอาซ้ำนี่แหละ <laughs> ว่าจะมาโทษเขาอีกแม่นบ่
เงิน 350,000คือได้สับกับปั้นนี่บอ
ไม่ครับพี่ ผมจะเอาไปซื้อที่ครับ ผมจะไปซื้อที่ เออ ไปซื้อที่ก็ต้องคุยกับเขาได้ข้อยว่า เออ ก็เลยคุยกันเนาะบัดนี้เนาะเปิดประชุมสายคุยกันบ่คือจังได๋บะ
ไม่ขอใช่อยู่ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ขอ แต่ไม่ปฏิเสธ
อืม
ค่ะ
คือกลับซะนะครับ
จบบ่
คือกลับซะบัดนี้ เอ้า ข้อยว่าจั่งใดซะ แม่นบ่
บ่ได้ขอ แต่ว่าเขาให้ก็บ่ อันกลับโลดค่ะ เออ
เขาก็เอามาชี้แจงแล้ว เขาก็มาชี้แจงประเด็นเรื่องของข่อยแหละครับ พี่น้อง FC เนาะ นี่แหละครับ มันก็เลยมีปัญหามาแบบนี้ ผมก็เคลียร์ไปคือว่ามันจบแล้วก็โอนเงินคืนให้ อีอ้วนก็โอนเงินคืนให้คืนได้ครับ บัดนี้
ข่อยน่ะโปร่งใสค่ะ
โอนเงินคืนให้ก็เอามาเปิดใส่กันเลยครับนะ ว่ามันแม่นบ่แม่นครับ ยอดที่โอนคืนให้ก็มีบัดนี้ เอานะครับนะ มาคุยกันครับผม
ข่อยคร้านหาสลิปอีกเด้
เออ นะครับเนาะ ก็วันนั้นก็มาโชว์แล้วครั้งหนึ่งนะครับ เรายอดที่เราโอนไปนะ อันนี้เราก็ไม่ได้ไปฟังเขาพูดหรอกนะ แต่มี FC นะเข้ามานั่นนะ นะครับเนาะ
คือมีแค่ช่องนี้ค่ะ ที่รับทำบ้านให้เจ้านี้นะคะ คือช่องอื่นก็ไม่เห็นมีนี่นะคะ ยูทูบเบอร์ช่องอื่นก็ไม่มีรับทำบ้านนะคะ ถ้าบอกว่ายูทูบเบอร์ที่รับทำบ้านก็จะมีแค่ช่างตั้มค่ะ อันนี้ก็คือมันก็เห็นเห็นค่ะ เออ ว่าน่าจะพูดถึงเรานะ
จะแม่นเป็นข่อยบ่
ผู้ใดแน่รับสร้างบ้าน
ไม่
ยูทูบเบอร์ ที่เป็นยูทูบเบอร์นั่น
เดี๋ยวจะมีแต่ข่อยนี่ละมั้งนะครับพี่น้อง FC นะ ข่อยเฮ็ดนะ ยามพูดนะ ยามเขาพูดนะไม่พูดปะนี่ เอ้า
ยามเขาอยากได้คำตอบ บ่เว้า
ยามเขาจะได้คำตอบอะนะ ข้อยก็ออกมาชี้แจงประเด็นข้อยแล้วแม่นบ่ครับ ตัวเองมันไม่พูดปะนี่ เอ้า ว่าไปรับนำจักเจ้ามาปะนี่ครับผม รับจากเจ้าเอาปะนี่ ผู้นั้นก็ว่าผู้นี้เฮ็ดให้ บ่ต้องเว้า นั่น มันคนละคนกันไดครับบัดนี้ เอ้า
มาห้ามเฮาบ่ให้เว้า
มาห้ามข่อยว่าเว้าบ่ได้แล้วครับ ว่าเป็นเจ้าของเงิน
บ่แม่นคนโอนมาให้ข่อย
เออ บ่แม่นคนโอนมาให้ข่อยเนาะบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ
ข่อยก็รับอีกเจ้าหนึ่ง
เออ เด้ ก็เจ้าหนึ่งบัดนี้ อันนี้ก็เจ้าหนึ่งอีกบัดนี้ เจ้าสองอีกบัดนี้ เจ้าสามอีก แหม
<laughs>
ตายห่าแล้ว บ้านเฮือนหลังเดียวนี่ก็นี่เนาะ สามเจ้าสี่เจ้าพุ้นน่ะ โอ้ย ตายแล้วนะครับเนาะ ก็ออกมาชี้แจง ห้ามเว้า ห้ามเว้า อย่าเว้า อย่าเว้า บัดว่า นะ บ่เว้ามันก็บ่จบแล้วครับ พี่น้อง
ใช่ พี่ดอกอ้อบอกถูก ประเด็นมันเกิดที่สร้างแค่แสนกว่าบาท แล้วไปประกาศขาย 350,000 บอกว่าสร้างหมดไป 350,000 นี่แหละคือประเด็น
น้อยก็ออกมาเว้าตัว
ข่อยเลยจำเป็นต้องออกมาเว้า
ต้องเอามาชี้แจงประเด็นไงครับ พี่น้อง FC เนาะ
ก็เคยได้ยินอยู่พรรคพวกกันหมู่กันนี่ เขาเว้าอยู่ว่าไปเว้าว่าช่างตั้มนี่สร้างเฮือนนี่แพง
350,000 บัดนี้
มาสร้างเฮือนนี่แพงอะ เอาค่าแรงแพง เอาอิหยังแพง ข่อยก็คือว่าข่อยหมิ่นขนาดหมิ่นในการขาดทุนนั่นน่ะ เออ มันสิมาแพงตรงใด เนาะ คำนวณใส่ค่าของค่าอะไร
ค่าเหล็กค่าหลาแล้วนะ พี่น้อง FC
แทบสิบ่เหลือ
ค่าลูกน้องเฮาเด้ แม่นบ่ล่ะ นาว่านเฮ็ดแม่นบ่ครับ มันก็บ่ได้อยู่แล้ว นาว่านเฮ็ดเนาะ
เออ
ค่าเหล็กค่าของเด้บัดนี้
ตอนนั้นนะ ตอนนั้นนะ ลุงช่างเขาก็พูดอยู่ว่าเดี๋ยวจะมาช่วยทำ เขาก็ปฏิเสธ เออ เขาว่าลุงช่างมีงานหลาย เขาก็เลยสิจ้างช่างตั้ม เอาเว้ากันเลยตอนนั้นน่ะนะ เออ นะ ลุงช่างเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็สิมาซอยเฮ็ด
อันนั้นข้อยก็ว่าบ่ ข้อยว่าบ่ต้องมาซอยดอก ข้อยรับแล้วงานนี่นะ เฮ็ดก็เฮ็ดโลด
พอตกลงกันว่าสิจ้างซุมเฮา ซุมเฮาก็เลยว่า
บ่ต้องมาเฮ็ดดอก
ลุงช่างไม่ต้อง
ข้อยรับมาแล้ว
ลุงช่างไม่ต้องมายุ่งเลย เพราะว่าอันนี้นะเรารับงานเป็นงานรับจ้าง
เฮารับจ้าง
แล้ว เออ
เออ ก็ได้ลูกน้องกับพี่บ่อขาเด้มาซอย
แล้วก็ลูกชายข่อยอีกผู้หนึ่ง
เออ แม่นบ่ล่ะ
ลูกหลาน
เฮาก็เฮ็ดเนาะ แม่นบ่
ค่ะ
เฮาก็เฮ็ดเอาเงินเนาะ
ตอนนั้นน่ะ ข่อยรับงานข่อยก็บ่ให้ไผมาใกล้ เพราะว่าอิหยัง ข่อยรับจ้าง ข่อยรับเหมา เออ ณ ตอนนั้นน่ะลุงช่างเขาก็มีน้ำใจอยากจะมาช่วยอยากจะอะไรเลย แล้วก็บอกว่า เออ
บ่ต้องมาเฮ็ดดอก ข่อยรับมาแล้ว นะ แล้วสิมีคำเว้าคำว่าอีกนะ เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ ก็มีบางคนก็มีคนมาซอยเนาะ
แต่งานที่บ่ได้รับเลย บ่ได้รับเหมาเลยเนี่ย ก็คืองานกำแพงเด้อ อันนั้นเฮ็ด
ครับผม
เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดซื่อๆเลย อันนั้นน่ะ เออแต่เพิ่นก็มีรางวัลให้
มันก็จะ ก็เพิ่นก็ให้เฮาเองอันนั้น
อันนั้นน่ะทำด้วยใจจริง ไม่ได้มีการรับเหมา ไม่มีรับจ้าง
เขาก็ให้เราเองเนาะ เพิ่นก็ให้เฮาเองเนาะ
แล้วเฮาก็อยากให้ทางลุงช่างนี่ได้นำ
ครับผม
ได้ความปลอดภัย
ข้อยก็ว่าข้อยชี้แจงคักเลยนะครับผม ยังบ่รู้เรื่องอีกติ <laughs> ยังบ่รู้เรื่องอีกติ ข้อยก็ว่าข้อยอธิบายคัก เว้าคักแหละ สลิปก็โชว์ให้เบิ่งเลยได้ครับผม เอา ราคาก็เท่าใดบัดนี้
ข้อยไปขอสเตทเมนต์มาเหมือน 500 พุ้นน่ะ 3 ปีย้อนหลังพุ้นน่ะ เออ จะไปเปิดใส่กันก็ได้เด้อจ้า ข่อยโปร่งใสอยู่แล้ว ข่อยบ่เคยคดโกงไผเด้อ ข่อยสิเว้าเด้อ
แม่นบ่
มันบ่เจริญจ้า ซื้อกินไม่หมด คดกินไม่นาน
แต่ว่าอันคนที่เขาโอนมาให้ก็คือว่าได้คุยกันอยู่เด้เนาะ แม่นบ่ ก็โตเองสิไปเฮ็ดหยัง สิไปซื้อกี่ดินแม่นบ่ครับ ก็ไปลดสเปคลงอีกแม่นบ่ ก็แล้วแต่แล้ว คุยกันเองแม่นบ่ครับเนาะ
ข่อยก็คืนให้
ใช่ไหม ข้อยก็คืนให้เนาะ ก็แล้วแต่เขา